เนี่ย
ควรไหม
สมควรไหม
ควรไหมอย่างนี้อ่ะ
อย่างเงี้ยคนเขาเล่นน้ำกันน่ะ
มีเด็กด้วยนะ
เออ เนี่ยอะ เนี่ยอะ
เลย
มันสมน้ำหน้าไหมเนี่ย
โอ้ค่ะ
คิดคิดดู
แอน
นะ เรียกกันเข้าไป
สมควรไหมเด็กๆเล่นอย่างนี้อ่ะ
อืม เด็กเล่นน้ำอ่ะ ความสุขที่คุณจะวิ่งอ่ะ เอาจริงอะเนี่ย
กีตาร์มานี่
นี่ก่อน
เร็วมานี่ก่อน เดี๋ยวรถชนเอามานี่
ตามมาในนี้ลูก
เร็ว
มาเร็ว
แม่มาด้วย
เอากีตาร์หนีนะจ๊ะ
ตาหนีดิหนีไปทางนู้น
แม่ฟังมาหนู
ๆเนี่ยความสุขของคุณน่ะคืออะไร
แม่
อืม ความสุขอ่ะความสุขอ่ะ
เพื่อนเล่นแล้วแต่